ครับครับ สวัสดีครับ ผมอาคม Thai interCorp นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอัปเดตการขึ้น eSubmission ในยุค สองพันยี่สิบสอง ที่ อย. ไทยนะครับ ก็คือปัจจุบันนี้นะครับ การการใช้ hard copy หรือการขึ้นทะเบียนแบบโดยใช้ Free Sales หรือ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า แล้วก็ Catalog แบบเดิมเนี่ยได้ได้ได้ยกเลิกในระบบ process นั้นไปเรียบร้อยนะครับ ปัจจุบันนะครับจะมีการขึ้นทะเบียนเรียกว่า eSubmission นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เร็วๆนี้นะครับประมาณสักเดือนที่แล้วหรือประมาณเนี้ยครับใกล้ๆกัน ยังคงมีการขึ้นเรื่องของการ pre-submission หรือว่าแยกคลาสความเสี่ยงของ Product นะครับนั้นๆออกไปไม่มีมีคำว่า class แล้วก็ rule นะครับเพื่อเป็นการประเมินว่าสินค้าของเราอยู่ในกลุ่มสินค้าประเภทอะไรนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับการขึ้น pre-submission ได้ได้ยกถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ได้มีการใช้เพียงแค่การ e-submission นะครับ ซึ่งเอกสารในการที่จะขึ้นทะเบียนเรื่อง e-submission นะครับขั้นตอน paper แรกนะครับก็เรียกว่า letter of authorize นะครับ paper ที่ สอง ก็เรียกว่า letter of declaration หรือว่า declaration of conform นะครับ paper ที่ สาม ก็คือน่าขาดไม่ได้เลยนะครับคือ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า แล้วก็พวก production process นะครับสำคัญที่สุดคืออะไรครับ เรื่อง art label หรือก็ packaging นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ต้องเป็นฟอร์มของ เอฟ ดี เอ ไทยทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกเอ่อเอ่อเอกสารที่เกี่ยวกับมาตรฐานการควบคุมคุณภาพการผลิตอย่างอื่นอย่างเช่นพวก เก้าพันหนึ่ง เข้ามาเกี่ยวข้องแต่main หลักๆ ก็คือ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า นะครับ ก็นี่คืออัปเดตนะครับ ซึ่งซึ่งต้องขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเปิดสิทธิ์ในการเข้าระบบ Skynet ของ อย. ซะก่อน ซึ่งขั้นตอนนั้นก็ไม่ได้ยากในการ Open นะครับ แต่ขั้นตอนมันจะเขาเรียกว่าอะไรใช้ในการเวลาในการพิจารณาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้น status ก็ว่าส่งเจ้าหน้าที่พิจารณากำลังพิจารณาอยู่อย่างเงี้ยครับ มันจะบางครั้งการรอแล้วแต่ว่า Market มันไม่รอเราอะครับมันมันก็ต้องมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างอื่น เพื่อจะให้ใบ อย. ของเราปัจจุบันเรียกว่าใบปทนนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งออกมาเป็นใช้ในการเคลียร์สินค้าที่ด่านคู่กับใบขนสินค้าแล้วก็ใบ แอล พี ไอ License Pre-Invoice นะครับ นี่คือหลักการคอนเซปต์ในการขึ้นทะเบียน eSubmission ในยุค สองพันยี่สิบสอง right now นะครับ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องตั้งใจแล้วก็แก้ไขตามที่เจ้าหน้าที่ reply กลับมาใน response ใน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  status แต่ละ status นะครับ บางอย่างเราก็ต้องขอจากทางเมืองนอกนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ไม่ต้องผ่านการรับรองโดยสถานทูตของประเทศผู้ผลิต หรือสถานทูตไทยในประเทศผู้ผลิตแล้วนะครับ แค่แค่หนังสือนั้นออกมาจาก Factory หรือว่า Legal Manufactory โดยตรงก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคไงก็แล้วแต่นะครับดูในเว็บไซต์ของ อย. หรือว่าเรามาพูดคุยกันรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ